นะคะ คุณสุชาติก็สวัสดีทุกช่องนะคะ คุณโกศลก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเลยนะคะ <laughs> น้องนุ่นอ๋อตกใจเลยใช่ไหมคะน้องนุ่นพอรู้อายุ นี่ได้แล้วหนูติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เอามาวางอีกก็ได้เนาะนี่เยอะๆวางวางหลายๆชั้นก็สวยดีนะคะ สวยดี อุ้ยล้มล้มล้ม <laughs> ล้มล้มล้ม นี่มาวางเป็นแบบนี้เลยสวยๆ เยอะไปไหมเนี่ย <laughs> เยอะไปไหมเนี่ย โอ้ สวยแล้วสวยแล้ว ที่สุดก็ทักทายคุณสุชาติค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้องนุ่นนะคะ ที่มาชมให้กำลังใจกันนะคะ น้องนุ่นบอกว่าไม่ค่ะ ไม่ค่ะคืออะไรคะ <laughs> ไม่ค่ะคืออะไรคะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะหกล้านดวงใจสิบสองล้าน หมดหมดแอปเปิลไปลูกหนึ่ง <laughs> แอปเปิลหมดไปลูกหนึ่งเลยค่ะพี่สุด ไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไร <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรคะน้องนุ่น <laughs> ขอบคุณแปดล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องนุ่นหัวเราะ หัวเราะเรื่องอะไรเนี่ย <laughs> ขอบคุณแปดล้านดวงใจค่ะแปดล้านดวงใจอู้สิบสี่ล้านเลิฟ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ค่อยได้ไปหาใครเลยนะคะวันนี้ ทั้งทำคลิปถ่ายคลิปลงคลิปนะคะวันนี้ <laughs> ไม่ได้ทำคลิป เอ่อกับข้าวมาหลายวันนะเนาะก็เลยอยากจะลงคลิป ขอบคุณค่ะคุณนุ่นบอกว่ารักนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักกันรักกันเนาะ ขอบคุณนะคะ น้องนุ่นยังเรียนหนังสืออยู่ไหมคะเนี่ย ยังเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่าคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณคุณณัฐสกุลนะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐสกุล สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ คุณพรพิมลจากคุณณัฐสกุล ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมกันนะคะ เรียนค่ะ อ๋อ ยังเรียนอยู่เนาะ เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เรียนหนังสือเก่งๆ เรียนหนังสือเก่งๆจะได้ทำงานดีๆเนาะ พี่สุดก็ทักทายคุณนัทสกลสวัสดีค่ะ คุณนัทสกลก็สวัสดีครับ คุณโกศล อยู่มห้าอ๋ออยู่มห้า อยู่มห้าแล้วค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ เรียนเก่งๆนะ ตั้งใจเรียน คุณนัทก็สวัสดีครับพี่สุดนะคะ พี่ถาขอบคุณค่ะพี่ถาวันนี้ก็ไม่ได้ไปหาพี่ถา ขอบคุณมากๆค่ะพี่ถา วันนี้พี่ถาขึ้นไลฟ์ไหมคะวันนี้ เดี๋ยวไปย้อนหลังนะคะพี่ถา ขอบคุณมากๆค่ะพี่ถาก็ทักทายคุณนัทสกล ทักทายคุณนัทสกลนะคะพี่สุดก็พี่ถาค่ะ ทักทายพี่ถา น้องนุ่นก็ขอบคุณค่ะพี่ถาก็คุณนุ่นสวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรไพศาลก็ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์เนาะวันนี้เนาะไปหาไม่ ไม่มีไม่เจอนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์ ลงคลิป ถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อลงคลิป <laughs> ไม่ได้ไปหาใครเลย <laughs> กดเข้าไปหาพี่พรไพศาลอ้าวไม่ได้ขึ้นไลฟ์ พี่ถาบอกว่าอ๋อวันนี้ไม่ได้ขึ้นนะคะค่ะพี่ถา พี่ถาก็น้องสุดสวัสดีจ้า คุณนัทก็สวัสดีค่ะพี่ถาปณีนะคะ